สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงบ่ายๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทย กลับพามาชมต้นไม้สวยๆอีกชนิดหนึ่ง ที่มีใบสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้ชนิดอื่นได้ท่านผู้ชมให้เบิ่งนู่นนี่ นี่คือต้นฤาษีผสมใช่ไหมคุณตาวิถีไทย ถูกต้องครับนี่คือฤาษีผสม ที่มีความสวยสดงดงามละเอียดละออในเรื่องของ ในเรื่องของลายเนาะลายใบกับลายสีนี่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  สีที่อยู่ข้างๆนี่อ่าแล้วก็ตรงที่อยู่ตรงอ่าตรงกลางนี่ก็เป็นสีเป็นผ้ากำมะหยี่สีแดงเนาะเป็นสีผ้าผ้าสีแดงนี่ สวยงามสีเขียวอ่อน ตัดกับสีแดงเบิ่งดู มันเป็นมงคล มันงามมันเป็นตะแพง ปลูกไว้ที่ไหนก็รู้สึกสดชื่นสำหรับคนที่เป็นเจ้าของ เนาะหรือคนที่เห็น ผ่านไปผ่านมาผ่านพบเห็น อ่าบอกว่าสิปลูกไว้ในโรงแรมบ้านสวนรีสอร์ทบ้านพักโฮมสเตย์ หรือปลูกไว้ในสวนสาธารณะ ต้นฤาษีผสมต้นนี้ ก็ เปล่งประกายสีสันสวยงามให้กับแขกผู้มาเยือนนะ เป็นการอ้าแขนต้อนรับ เชิญ เข้ามา อ่าเชิญยินดีต้อนรับทุกท่านเห็นบอกยิ้มแย้มแจ่มใสต้นไม้นี่ยิ้มอยู่ตลอดนะเพราะว่าเป็นต้นไม้แห่งความสุข เป็นต้นไม้แห่งความเบิกบาน ใครที่เห็นต้นฤาษีผสม แล้วก็จะหลงรัก อืมหลงรักในความงามของเขา หลงรักในความเป็นเอกลักษณ์ ของเขา นี่ บ่มีใบไม้ต้นไม้ใดที่สีงามละเอียดละออมีความสวยงามเท่ากับฤาษีผสมไปเป็นบ่ได้แล้ว นี่ แล้วก็ฤาษีผสมก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะบ่ว่าสิเป็นพันธุ์ธรรมดา หรือพันธุ์ตัวนู้นโน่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 นพันธุ์พันธุ์ นี่นี่นี่ก็พันธุ์หนึ่งนี่นี่สวยงาม ใบของเขานะลาย อ่าสวยงาม ตัวนี้ก็เป็นพื้นกำมะหยี่ ตัดกับใบสีเขียวอ่อน นะเบิ่งแล้วมันรู้สึกสดชื่น หนึ่งเป็นไม้มงคลสองเป็นไม้ประดับสวยงามสามเป็นไม้ฟอกอากาศต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิด ที่อยู่ใน โลกอันนี้ วิทยาศาสตร์เบื้องต้นเพิ่นบอกว่าเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ตอนกลางวันทุกต้นไม้ทุกชนิดจะคลายออกซิเจนออกอยู่ที่ว่า ต้นไม้ใหญ่ต้นไม้เล็ก ถ้าต้นไม้ใหญ่ๆเหมือนมะม่วงนะ เหมือนมะม่วงนี่นี่ต้นมะม่วงก็จะคายออกซิเจนได้เยอะนะได้เยอะ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กๆเหมือนฤาษีผสม นะ หรือจะเป็นต้นใบนาคพวกนี้ ก็คลายออกซิเจนออกเหมือนกันแต่ก็ไม่เยอะไม่เยอะไม่เหมือนต้นไม้ใหญ่ๆนะไม่เหมือนต้นไม้ใหญ่ๆนาคดำนาคเงิน ทีนี้ เมื่อเป็นต้นไม้คลายออกซิเจนแล้ว ยังเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้คุณครู ยกเอาต้นฤาษีผสมอันนี้เข้ามาในห้องเรียน แล้วก็บอกลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ ครู เอาต้นฤาษีผสมสวยๆงามๆมาให้พวกเธอวาดและระบายสีนี่พวกเธอดูสิ นี่บ้านใครมีบ้างยกมือขึ้นพรึบเกือบเบิดห้องนะ เพราะว่าฤาษีผสมนี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้พื้นถิ่นที่ มีอยู่ทุก พื้นที่ทุกภาคทุกประเทศ และเวลาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เวลาปลูกก็ง่ายนะง่ายแค่เด็ดเอาตรงนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นข้อใต้ข้อลงมา ไปปักชำลงก็สิเกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมา มีรากขึ้นมาแล้วก็เกิดต้นใหม่ขึ้นง่ายขึ้นอย่างนี้ นะ เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์อืม บาทนี้ ในระดับ นักเรียนนี่เนาะครูก็ให้พวกเธอวาดและระบายสี ทีนี้มาระดับมหาลัยระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัย การศึกษาค้นคว้า อาจารย์จะมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาห้องนี้ซึ่งเรียนวิชา เออเอกจังบอกว่าวิชาไหมเนาะอ่าต้องเอกพฤกษศาสตร์นะ พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นฤาษีผสม อ่าพันธุ์กำมะหยี่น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 ี่ผ้าพรมสีแดง กำมะหยี่สีแดงนี้นะตัดกับขอบสีเขียวนี่ไปหาข้อมูลมา ว่าเป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหน หรือเป็นของประเทศไทยเนาะ และที่คุณตาบอกว่านี่คือพันธุ์พื้นกำมะหยี่สีแดงนี่ใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่นะ ไปหาข้อมูลมาให้มันตรงให้มันถูกให้มันต้อง สำหรับคนที่ตั้งชื่อ ต้นฤาษีผสม ก็มีที่มาที่ไปเราก็เข้าไปเบิ่งว่าเป็นอย่างเขาจึงตั้งชื่ออันนี้ หรือว่าที่คุณตาวิธีไทยพูดว่าเป็นพันธุ์กำมะหยี่สีแดงไม่ใช่นะ เออไม่ใช่เป็นต้นไม้ชนิดอื่นเออเป็นชื่ออย่างอื่นไปนะ อืม นอกจากนั้นยังให้พวกเธอโหลดข้อมูลลงในอินเทอร์เน็ตใน Instagram ใน Facebook YouTube เพจเว็บไซต์เพื่อที่จะให้ใครที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นฤาษีผสมนะสวยๆงามๆแบบนี้บ่จำเป็นต้องไปหาในห้องสมุดอีกเพราะว่ามันซุ่มเสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า ให้พวกเธอไปอ่าให้พวกเขาโหลดหาข้อมูลในโทรศัพท์มือถือ ในเฟซเอ่อในอะไรนะในคอมพิวเตอร์ในโน้ตบุ๊กที่มีอินเทอร์เน็ต ที่พวกเธอโหลดไว้ไปดูในอย่างเช่นว่าถ้าพวกเธอมี YouTube พวกเธอก็โหลดลง YouTube นะก็บ่ต้องไปเสี่ยงกับโควิด สิบเก้า อีกมีโทรศัพท์มือถือมีอินเทอร์เน็ตก็สามารถค้นคว้าหาต้นฤาษีผสมอันนี้อยู่ทั่วทุกมุมโลกเห็นว่าอ่าบัดนี้ถ้าเจอแล้วบางคนบอกโอ้ยอยากได้เอาไปปลูกเด้มีขายไหมเนาะเพิ่นมาทักเข้ามาทางกล่องบล็อกนะกล่องแชทให้พวกเธอขายเลยนะเพราะนี่คือต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ต้นไม้เศรษฐกิจเวลาที่มีคนเอาไปขายในตลาดเวลาที่มีคนเอาไปขายในในร้านขายต้นไม้อ่าพวกเธอก็เห็นไหมมันเป็นต้นไม้สร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจให้กับครอบครัวชุมชนหมู่บ้านอืมประการสุดท้ายฤาษีผสมยังเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณสมนาคุณเป็นต้นไม้แห่งแทนของที่ระลึกนะเวลาที่มาเยี่ยมคุณตาคุณยายลูกลูกหลานหลานมีกระเช้าต้นฤาษีผสมมาให้นี่นี่กระเช้าหนึ่งต้นใส่ถุงดำนะวันนี้ลูกๆหลานๆมาเยี่ยมคุณตาคุณยายก็เลยเอาต้นฤาษีผสมสวยๆงามๆนี่มาฝากคุณตาคุณยายที่ชอบปลูกต้นไม้ไม่ทราบว่าตายายมีหรือยังพันนี่พันนี่อ่ายายยังไม่มีเลยจ้ะหลานเอ้ยฤาษีผสมนี่มันต้นไม้สวยต้นไม้มงคลยายก็ได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้วแต่ก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปซื้อในอินเทอร์เน็ตไปซื้อในตลาดหลานๆเอามาเยี่ยมคุณยายคุณตานี่ก็ขอบใจมากๆนะจ๊ะขอบคุณว่าซั่นเออคุณยายเราดีใจขนาดที่ได้ต้นฤาษีผสมมาปลูกนะแล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยสวยงามดูแล้วก็ดูอีกดูแล้วก็ดูอีกไม่รู้สึกเบื่อเนาะความงามนี่เนาะท่านผู้ชม เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมุหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และกญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คือ ฤาษีผสมไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจ ไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม